เชฟอ้อย Top Chef Thailand นะนะที่มีประเด็นดราม่าเรื่องแฟรนไชส์ลูกชิ้นที่ไปออกโหนกระแสเมื่อวาน มีอีกมุมนึงไม่ได้เล่าให้ฟังวันนี้แหละครับจะเล่าให้ฟังเพราะว่า เชฟอ้อยวิดีโอคอลมาคุยกับรณรงค์โดยตรงเลย ผู้ชมครับก็ที่เป็นข่าวกันในในโหนกระแสนะว่าเอ้ยมีดราม่าแฟรนไชส์ไปลงทุนแล้วมีปัญหาถ้าไล่เลียงเหตุผลดีๆจากที่ผมได้คุยกับเชฟอ้อยนะผมว่าในเนื้อหาคงจะไปรู้หมดแล้วมั้งว่าแฟรนไชส์มีปัญหายังไงยังไงบ้างเชฟอ้อยเนี่ยนะที่ได้มีการคุยกันแบบเจอหน้านะคือผ่านวิดีโอคอลเนี่ยคือก่อนหน้าเขาจะไปออกรายการนะนะเขาก็ส่งมาให้ดูผมก็พยายามถามว่าอ้าวปัญหาที่มันเกิดขึ้นที่ผู้เสียหายเขามาร้องเรียนเนี่ยมันคืออะไรฟังไปฟังมาเนี่ยมันก็จะมีประเด็นเรื่องอ่ะส่ง เครื่องทำลูกชิ้นล่าช้าส่งช้าแน่นอน สอง สูตรมันไม่ค่อยนิ่งหมายถึงว่าพอให้สูตรไปแล้วเนี่ยการเอาไปทำต่อเนี่ยมันไม่ได้ทำง่าย สาม การดูแลคุณภาพของแฟรนไชส์ที่เขาซื้อไปแล้วเนี่ยมันคุมไม่ค่อยได้มันคุมไม่ค่อยได้แล้วก็สี่ราคาที่ส่งให้แฟรนไชส์ไปขายต่อเนี่ยมันเข้าเนื้อเอาว่ากันตรงๆเพราะเพราะว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เขาพูดกันมาในรายการเราก็นั่งดูได้แต่จริงๆแล้วมันมีมากกว่านั้นเชฟอ้อยเนี่ยนะฮะถ้าเราเทียบกันจริงๆกับคนขายแฟรนไชส์เจ้าอื่นถือว่าน่าสงสารนะทำไมถึงทำไมรณรงค์พูดอย่างนั้นเชียร์เชฟอ้อยเหรอคือมุมนึงคุณเห็นแฟรนไชส์ดังๆไหมที่มันมีนายทุนหนุนหลังใหญ่ๆมีสื่อกล้าไปแตะหรือเปล่าแต่พอเป็นแฟรนไชส์ของเชฟตัวเล็กๆคนหนึ่งอ่ะที่เพิ่งจะมีชื่อเสียงบ้างจากไวรัลทางแพลตฟอร์มไหนไม่รู้แหละแล้วเริ่มขายดีพอมีประเด็นปุ๊บสื่อลงมาขยี้เละเลยแต่ในแฟรนไชส์เจ้าใหญ่ๆไม่กล้านะครับเขาใช้ขั้นตอนทางกฎหมายฟ้องร้องหมดนะฮะไม่มานั่งแถลงข่าวแบบนี้หรอกเชฟอ้อยแมนขนาดไหนเขารู้ว่าคนจะด่าเขายังกล้าไปไปเพื่อดูว่ามีอะไรแต่เสียอย่างเดียวรายการไม่ค่อยให้เขาพูดไปดูได้เลยว่าเขาพูดกี่นาทีอีกฝั่งพูดกี่นาทีเนื้อหามันคนละเรื่องเลยถ้าลองให้สัดส่วนในการพูดเท่าๆกันสิมันจะเห็นอีกมุมหนึ่ง อ่ะไม่ว่ากันจะพูดมากพูดน้อยไม่ว่ากันแต่เนื้อหาหลักๆเลยที่ฟังมาดูเหมือนว่า สัญญาของเชฟอ้อยเองก็มีสัญญาแฟรนไชส์แต่สัญญาแฟรนไชส์เชฟอ้อยเป็นสัญญาแบบง่ายๆแบบบ้านๆไม่ได้ลงลึกเหมือนกับสัญญาแฟรนไชส์เจ้าใหญ่ๆปกติเวลาเราดูสัญญาแฟรนไชส์นะเราต้องใช้เวลาอ่าน หลายนาทีหรือเป็นชั่วโมงเพราะว่ามันเยอะมันยิบย่อยมันแยะแต่ของเชฟอ้อยเนี่ย สิบข้อนี่กูนั่งอ่านแป๊บเดียวเสร็จแล้วไม่มีอะไรเลยหลักๆเนี่ยของแฟรนไชส์เชฟอ้อยเนี่ยไม่ค่อยมีข้อห้ามอะไรก็แค่บอกว่าลูกชิ้นน้ำจิ้มให้ใช้สูตรเขาห้ามใช้ของคนอื่นให้ใช้โลโก้เขาได้ให้ใช้รูปภาพของเชฟอ้อยได้เอ่อแล้วก็ถ้าหากว่าทำไม่ได้มาตรฐานทางแฟรนไชส์มีสิทธิ์ยกเลิกนะนี่หลักๆมีแค่สามอย่างไม่ได้มีข้อห้ามห้ามเอาแฟรนไชส์ไปขายต่อแล้วก็การบังคับซื้อของกับเขาก็ไม่มีนะครับคือผมจะบอกว่าไอ้สองแสน สองแสนห้าเนี่ยเหมือนเป็นค่าขายสูตรอะเหมือนขายสูตรให้ไปแล้วก็แถมโลโก้ไปให้ว่านี่เป็นของเชฟอ้อยนะซึ่งปัญหาตรงนี้ก็เป็นปัญหาที่ทำให้ผู้ค้าแฟรนไชส์ที่ซื้อไปเนี่ยเออผมไม่แน่ใจว่าเขาคำนวณต้นทุนเขาคำนวณกำไรกันยังไงแต่ในฐานะผู้ประกอบการคนหนึ่งอะรณรงค์ก็เป็นนักธุรกิจเหมือนกันผมนี่แหละนักธุรกิจเวลาเรารับสินค้ามาแล้วขายสินค้าราคา เท่านี้ในสินค้าแต่ละชิ้นมันต้องมีกำไรอยู่ในนั้นถ้ากำไรมันน้อยอย่าลืมนะครับกำไรน้อยแปลว่าต้องไปจ่ายค่าแรงอันอื่นอีกของที่เราเห็นหนึ่งร้อยบาทเนี่ยมันมีต้นทุนในการผลิตที่ไม่เท่ากันถ้ากำไรมันน้อยมากมันจะไม่พอในการจ่ายอย่างอื่นๆมันก็ทำให้มันขาดทุนลูกชิ้นตัวนั้นเนี่ยแค่ปรับราคาขึ้นไปอีกหน่อยหรือปรับราคาต้นทุนลงมาอีกหน่อยมันก็มีกำไรแล้วจริงแต่ว่ามันปิ่มคอเกินไปพอมันปิ่มเกินไปก็เคยถามเชฟว่าโอ้เชฟแล้วมันจะกำไรยังไงเชฟบอกว่าเราขายเอาปริมาณยิ่งปริมาณเยอะมันก็ยิ่งได้เยอะแต่ถ้าเราขายราคาสูงมันได้ปริมาณน้อยมันก็กำไรน้อยทั้งนี้ทั้งนั้นว่ากันไม่ได้เพราะเชฟเองไม่ได้โตมาจากสายแฟรนไชส์ถ้าเขาตั้งใจจะมาตุ๋นคนเนี่ยเขาทำดีกว่านี้สัญญงสัญญาเขาจะทำดีกว่านี้ไอ้บริษัทที่มีสัญญาดีๆนั่นแหละตุ๋นคนไปหาที่ออกอากาศยังไม่ได้เลยอันนี้เขาก็ถือว่าเขาแมนนะแต่ถามว่าฝั่งที่มาร้องเรียนมาโวยวายถ้าไปจับในสาระสำคัญแต่ละคนบางคนที่บอกทำก๋วยเตี๋ยวได้ทำลูกชิ้นขายแบรนด์ตัวเองได้เออเหตุการณ์เหล่านั้นมันเกิดขึ้นหลังจากเชฟอ้อยสอนหรือเปล่ามันก็เกิดจากเชฟอ้อยสอนไม่ใช่เหรอให้สูตรให้อะไรไปแล้วก็คุณก็ไปพัฒนาสูตรเอาในมุมนึงในความเป็นเป็นเชฟทำอาหารเขาก็สอนคนเป็นอ่ะไม่งั้นจะไปเปิดของตัวเองได้ไงถูกต้องไหมฮะนี่ว่ากันตรงๆเลยส่วนคนที่มองว่าไอ้ลูกชิ้นอร่อยไม่อร่อยแล้วแต่ปากคนแล้วแต่ปากคนเลยปากคนถูกใจไม่ถูกใจไม่ว่ากันบางคนบอกว่าผมซื้อแฟรนไชส์ผมนึกว่าจะได้ขายเลยปรากฏต้องมารอของจนกระทั่งกระแสมัน drop อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องไปบริหารจัดการซึ่งถามว่ามันผิดพลาดไหมก็ต้องยอมรับว่ามันพลาดอ่ะคือซื้อมาขายได้เลยไหมถ้าซื้อมาปุ๊บขายได้เลยผมว่ามันก็ดีแต่เท่าที่ฟังในมุมเชฟอ้อยที่เชฟอ้อยไม่ได้พูดเพราะเวลาไม่ยอมให้ค่อยให้พูดอ่ะเวลาน้อยด้วยไม่ค่อยให้พูดคือเชฟอ้อยเนี่ยบอกว่าตัวเองก็คือมาจากเคยมีเงินติดตัวแค่สามร้อยแล้วก็สู้มาเรื่อยๆ คุณครับก็คนเป็นแม่ครัวไม่ได้เป็นนักธุรกิจมาโดยกำเนิดเขาก็ทำอาชีพค้าขายวันดีคืนดีเขาขายได้มีคนต่อคิวกันเป็นพันคนดังขึ้นมาในชั่วข้ามคืนมีคนมาขอซื้อแฟรนไชส์เชฟก็คือเชฟอะทำอาหารก็คือทำอาหารอย่างเดียวไม่ได้มีความรู้ว่าจะต้องบริหารจัดการแฟรนไชส์ยังไงแล้วก็ไม่ได้มี partner ที่มีความเข้าใจในการบริหารแฟรนไชส์มันก็เลยเกิดปัญหาขึ้นจริงๆถ้าถ้าย้อนกลับไปได้แล้วมีที่ปรึกษาหน่อยถ้าถ้าเกิด ผมเจอกับเชฟอ้อยไวกว่านี้ผมจะบอกว่าเชฟดูสาขาแรกๆก่อนไหมว่ามันมันมีกำไรหรือมันขาดทุนอ่าพอเชฟเห็นปัญหาแล้วเชฟค่อยขยายก็ยังทันไม่ต้องกลัวหรอกคือเชฟทำอาหารเป็นน่ะคุณคิดอีกมุมหนึ่งนะวันนี้ลูกชิ้นดังวันหน้าแกก็ออก product ตัวอื่นมาได้คนที่ซื้อแฟรนไชส์ไปแกก็อาจจะไปปล่อยต่อก็ได้มันพัฒนาได้แล้วตอนนี้เชฟอ้อยนี่ดังกว่าแชมป์ Top Chef Thailand อีกคนรู้จักมากกว่าอีกแม้ว่าคนจะไปมองเรื่องลูกชิ้นมองเรื่องคู่กรณีแต่ก็คือความมีชื่อเสียงแค่เปลี่ยนวิกฤตให้มันเป็นโอกาสเปลี่ยนโอกาสให้เป็นโอกาสได้เท่านั้นเองแต่อย่างไรก็ตามนะครับอย่างไรก็ตามนะเวลาเราทำธุรกิจแฟรนไชส์เนี่ยอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะมันจะต้องมีการคำนวณคำนวณมาเลยว่าคุณทำคุณจะคืนทุนยังไงคุณจะได้เท่าไหร่มันจะต้องเห็น cost ในการจ่ายเห็นต้นทุนที่แท้จริงเสร็จแล้วเนี่ยมันจะได้รู้เพราะถ้าแฟรนไชส์โตได้คนที่ขายส่งก็โตได้อันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือแฟรนไชส์เจ้าอื่นเนี่ยจะเน้นส่งของให้ให้ไปทำให้เอาไปขายคุณแค่ขายอันนี้ก็นี่ก็ส่งไปแล้วก็ได้กำไรได้เปอร์เซ็นต์กันกับ ของเชฟเนี่ยเขาให้สูตรไปเลยเชฟเนี่ยไม่ได้บังคับซื้อของกับเชฟนะอันเนี้ยมันไม่เหมือนสัญญาแฟรนไชส์หลายๆเจ้าเชฟให้สูตรให้คุณไปทำเองเพื่อต้นทุนจะได้ถูกลงอันนี้ที่ผมคุยกับเชฟนะอ่าส่วนว่าราคาลูกชิ้นมาแปดสิบบาทเก้าสิบบาทอันนั้นเป็นเรื่องที่มันคุยกันไม่ตกผลึกในรายการผมก็ไม่รู้ว่ามันไม่ได้เน้นประเด็นเนาะจริงๆถ้าเน้นประเด็นนี้มาก็จะได้เข้าใจกระจ่างขึ้นแต่อย่างไรก็ตามเอ่อเบื้องลึกเบื้องหลังเบื้องลึกเบื้องหลังที่มันเกิดขึ้นมายังไงเนี่ยที่บอกว่าฉ้อโกงไม่ฉ้อโกงไม่ฉ้อโกงหรอกครับแค่ทำช้าส่งไม่ทันแค่นั้นเองก็ว่ากันทางสัญญาแพ่งสัญญาก็มีแค่สิบข้ออย่างที่เขาว่ากันในรายการมีแค่นั้นแหละเพราะกันไม่ได้นักธุรกิจจ๋าและแกทำก็พยายามบริหารจัดการแบบบ้านๆซึ่งนั่นคือความผิดพลาดเพราะการบริหารแบบบ้านๆมันใช้กับในครอบครัวได้แต่มันใช้ในการควบคุมคนอีกเกือบเกือบเป็นสิบเป็นร้อยซึ่งแต่ละสิบร้อยนั่นก็ยังมีลูกน้องอีกมันค่อนข้างจะยากหน่อยแต่เชื่อว่าครั้งนี้จะเป็นบททดสอบให้เชฟอีกหลายๆคนที่จะขายแฟรนไชส์เออแต่ต้องไปดูซิว่าเมื่อลูกค้าที่ซื้อแฟรนไชส์รับไปแล้วจะต้องได้ต้นทุนเท่าไหร่จะได้ราคาเท่าไหร่ผู้ค้าแฟรนไชส์อยู่ได้เจ้าของแฟรนไชส์ก็อยู่ได้อันนี้ยังดีกว่าแฟรนไชส์อีกหลายๆเจ้าที่ไม่ได้เป็นข่าวนะจ๊ะอันนี้ลงทุนแค่ สองแสนห้าหมื่น นะบางเจ้าลงทุนกันหลายล้านเจ๊งนะเยอะแยะเลยไม่ได้เป็นข่าวเฉยๆหรอกแต่อย่างไรก็ตามครับถ้าบอกว่าสัญญาเชฟอ้อยไม่เป็นธรรมนี่ผมนี่เถียงสุดใจเลยนะเพราะว่าสัญญาเชฟไม่ได้มีอะไรอ่ะก็เขียนแบบปกติบังคับซื้อของไหมก็ไม่ได้บังคับด้วยว่าง่ายๆก็คือเหมือนเป็นการค่าซื้อสูตรสูตรเชฟไปคุณจะเอาไปพัฒนาต่อเรื่องของคุณเพราะเชฟขายขาดไปแล้วส่วนเรื่องแบรนด์ที่จะเอาไปใช้ก็เชฟก็ขายขาดไปแล้วแล้วก็ไม่ได้ห้ามคนซื้อต่อด้วยแต่อันนึงที่ข้อมูลมันไม่ตรงกันก็คือการสอนบางทีคนขายขายแฟรนไชส์ต่อแล้วก็ส่งคนที่ซื้อแฟรนไชส์มาเรียนกับเชฟเอออันนี้เชฟไม่ยอมสอนแต่สัญญาเนี่ยมันไม่ได้ระบุว่าไม่ให้สอนนะสัญญาบอกว่าจะส่งพนักงานมากี่คนก็จะสอนให้จริงๆไอ้ตรงนี้มันต้องคุยกันเนาะผมว่าทุกอย่างมันแก้ปัญหาได้ด้วยการคุยด้วยการเจรจาแต่เข้าใจแหละเชฟน่าจะเหนื่อยเพราะเชฟเป็นคนที่คือบางคนเนี่ยบริหารอย่างเดียวบางคนลงมือทำด้วยถ้าลงมือทำด้วยบริหารด้วยความเครียดมันก็จะเยอะว่าง่ายๆว่าเสร็จงานแล้วไปพักผ่อนหน่อยสมองโล่งๆแล้วกลับมาบริหารต่อมันอาจจะ work ขึ้นเพราะว่ามันได้พักนะฮะเอาล่ะใครคิดเห็นอย่างไรไม่ต้องคอมเมนต์เข้ามาหรอกครับเพราะว่ากระแสโซเชียลตัดสินไปแล้วว่าเชฟอ้อยเป็นยังไงแต่ผมแค่บอกให้ฟังว่าเออในอีกมุมนึงที่ทุกคนอาจจะไม่เห็นแต่ผมน่ะเห็นว่าเขาเป็นยังไงแต่ไม่ได้แปลว่าสิ่งที่ผมเห็นจะเป็นความจริงทั้งหมดผมก็ยังดูเฉพาะส่วนที่ผมสนใจเพราะผมอยากรู้ว่าเอ้ลูกชิ้นเขาทำกันยังไงผมทำอาหารไม่เป็นยังไงก็ตามนะครับคนดูทั้งหลายที่ที่เห็นเนี่ยผมก็อยากให้ลองเอาบทเรียนตรงนี้มาอันเนี้ยยังเป็นธุรกิจที่คุณยังสามารถตามหาเจ้าของมาออกทีวีได้แต่แฟรนไชส์อีกนับสิบ สิบนับเป็นพันๆเจ้าถึงเวลาขายแล้วชิ่งมีตั้งเยอะแยะนะครับ